สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้วันที่2นะครับทามินเล่นอะไร ฮะเล่นตักผ้า ทามิน bye bye ทำยังไง คุณพ่อกับคุณแม่ แล้วก็ไปรับ ภรรยากับ ทาอินกับทารานะครับ แล้วก็ ตอนเย็นไปดูตลาด ที่ ในเมืองเชจูนะครับ เราจะเจอกันครับ ตอนนี้มาที่วัดนะครับวัดชื่อช่อนวังสาแม่ช่อนวังสาแปลว่า วัดอยู่ที่ ติดกับฟ้าข้างบนสุดๆตอนที่มาขึ้นมาต้นไม้ สูงๆสวยมาก สวยมากๆ ไม่กี่วันก็เป็นปีใหม่ปี 2025 นะครับก็เลยผมมา ไหว้พระก่อนดีกว่านะครับ นกกาทำไมเยอะจัง <laughs> มาแต่มากับพ่อแม่กับแม่ ภรรยาก่อน อันนี้เสร็จแล้วก็จะไป รับ อีกทีมหนึ่ง นะครับ ติดกับ ภูเขาฮัลลานะครับ ฮัลลานี้ สวยมาก แต่ขึ้นยากมากนะครับสูงมาก แล้วตอนนี้ไม่เห็นหิมะอะไรเลยใช่ไหมครับแต่ว่าข้างบนหิมะเต็มเลย ก็เลยเลื่อนอันตรายด้วย แต่ พวกพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนเก๋ๆมาก็ส่วนใหญ่ขึ้นภูเขาไม่ได้ก็เขาบอกว่ามาที่นี่ก็เป็น ฟีลรู้สึก เหมือนภูเขาฮัลลาได้เลยนะครับก็เลยผมพามาที่นี่ นะครับ저기네 저기 여기 아, 잘 돼 있네. 이쁘네. 오, นี่ วัด 천왕사นะครับสวย อันนี้เป็นทางที่จะไปขึ้นภูเขาฮัลลาได้ด้วยนะครับ ว้าว เงียบก่อนนะครับ เสียงเบาๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอินรามินอาปจะถามแม่ถามยายก่อน ยายวันนี้อธิษฐานอะไรบ้างครับ ความลับใช่ไหมครับ
ไม่ได้อธิษฐานอะไร ก็ไหว้ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า
<laughs> เจอเลย 아빠도 빨리 와. 가세요. มาถึงแล้วนะครับ ชื่อเรียกว่าเจจู동문시장 เจจู동문 마켓 ถ้ากินที่นี่ก็อร่อยนะครับ เพราะว่าร้อนๆอุ่นๆแต่ว่า กลับบ้านกินก็ไม่ค่อยอร่อยเลยค่อยมาบ่อยๆ มาเจจูก็ต้องมาที่นี่นะครับ น่ารัก 뽀뽀. 바로바로 먹어. 뭐 배고프면 먹고 싶은 거. 그냥 그렇게 해, 오늘은. 가서 사 먹으면은 맛 없어. 먹어.
เลยนะครับ
อยากได้กินด้วยได้อันนี้ใครบี้ปะ
อ๋อต้องไปดิ เอาเลย 왜 여기 있어, 여기 있어, 있어.
뭐가 인기 많은 거지, 저기서?
คนเยอะมาก ลูกเล็กร้องไห้ก็เลยอุ้มก่อนนะครับอุ้มอย่างนี้ ของที่ระลึกก็มีเยอะนะครับนี่ เจจูเป็น เกาะนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงคือหินด้วยนะครับ หิน เมื่อกี้เห็นคนต่างชาติเยอะนะครับคนจีนก็มีคนไทยก็มีนะครับ
对，吃了，一直在走过去。吃辣面没？
เด็กชอบกินที่สุดคือขนมนะครับขนมทำจากข้าว เด็กเราสามคนนี้ชอบมากโอ้ย ซานตาคลอสก็มี ใช่หรือเปล่าอันนี้ อ๋อ그렇게 해 어? 아빠ขอคำหนึ่งคำเดียว อ๋อเห็นไหมครับเห็นไหมลูกไม่ให้เลยไม่ให้พ่อเลย
설탕 없이 무설탕으로 만들었습니다. 수제 과자예요. 아니입니다.
ซื้อแล้วนี่
네,
นี่
ซื้อเหรอ
แม่
ถามเพื่อนไทย
อ๋อเหรอ ส้มส้ม พอ
시장에 10,000원씩. 많이 달지 않고 담백하고 맛있어요. 감귤류장으로 간다.
누나야 앉아라. 응? 복잡하다. 누나야 앉아라.
집에서 엄마가 뭐 그런 거.
아, 로제, 로제. 남이야, 로제. 아파트. แบล็คพิงเข้ามากินที่นี่นะครับโอ้โหนี่ <laughs> 장난감 없는데 있어?
아이고 아이고 아이고.
ในตลาดมีดึกที่เป็น เพื่อ พ่อค้าแม่ค้าที่จะเปิดอาจจะคิดว่านะครับค่าเช่าถูกๆเรียกว่าช่องเงินเรียกว่านุ่มๆนะครับวัยรุ่นให้เปิดร้านเล็กๆหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องอย่างนี้นะครับ แต่ที่นี่สำหรับของครอบครัวเราก็ดีนะครับเพราะว่าก้างดีเงียบไม่มีคนเลยแต่ร้านอาหารมีนะครับ แล้วก็ interior ใช้หินของjejuนะครับ เงียบดี แผนที่ของตลาดนะครับ ใหญ่มาก เจจูนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย